สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผมหลังจากพักมาสองสามมือครับผมบ่ได้ใส่เบ็ดเนาะครับเนาะมื่อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็กลับมาใส่คือเก่าเนาะวันนี้ทดลองสิบเก้าหลังนะครับพอใส่หลายเพราะว่า ใส่เวลาก็จักเอาไปเห็นอย่างปลาบ่สดเนาะก็สิใส่ซ้ำกินนะครับได้ซ้ำกินบ่หลายเอาคือว่าละวิถีชีวิตคนบ้านนอกเฮาหน้า พออยู่พอกินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ใส่สิบเก้าหลังพอครับ เหยื่อมันนี่ก็เป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับพี่น้องคุดเรียบร้อยครับผม มันนี่ก็สิใส่คำแหน่จังหน่อยเพราะว่านุ่มวนโคเลียด แล้วจากเวียกคอกงัวนะครับเนาะตัดหญ้าแล้ว ก็เอาหญ้าให้งัวเรียบร้อยแล้วเปิดนงเปิดน้ำให้งัวเรียบร้อยก็สิไปใส่เบ็ดนะครับผม คำพอดีครับวันนี้ตะเวนตกดินครับผมไปใส่คำคำนี่ละ ใส่เวลาใส่แต่พออยู่พอกินเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวตอนแรกเราไปลุ้นกันครับผม ครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม บรรยากาศงามๆนะครับเสียงนกเสียงกานะครับเนาะตะเวนตกดินนู่บนคอเลไทยเบิ่งนะครับ อ้ายพี่น้องหอดเวลาครับไปยามเบ็ดกันครับมื้อนี้สิมานบ่เนาะใส่เบ็ดสิบเก้าลังครับผมนี่ เต็มนี่ก็เมื่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย นี่ละมื้อนี้สิมานลองมาลองเบิ่งครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดสิบเก้าลังครับไปไปลุ้นกันครับผม อ้ายพี่น้อง มาสองสามหลังมิดจีรีว่าสิคือบ่มื้อนี้ อ้าวเบ็ดไปใส่ละบัดนี้ เดี๋ยวว่า อ้าวพี่ ห้วยพี่น้องมีอาการอุ้ย ทำไมสิคือหรอบัดนี้ อยู่บ่น้อเนาะ เอาเอาโยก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 อยู่มีอาการพี่น้องเอาอยู่อยู่ อยู่ อยู่อยู่ภาพบ่สวยเด้อพี่น้องมาผู้เดียว อืมอืม อยู่ครับพี่น้อง มายังน้อนี่ อยู่เด้ออุ้ย ลุกเลยนะลุกลุกลุกพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง ปลาดุกปลาดุก มาแล้วมาแล้ว นี่มึง มาแล้วมาแล้ว อย่ามาสีหาลังนึกว่าสิบ่คือครับ มา นี่ คือแล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกมาเนอะครับพี่น้องบ้าปลาดุกใส่งามๆเลยครับ ปลาดุกนาครับผม เอ้ย คือแล้วพี่น้องบิ๊กบิ๊กเลยครับ ใส่สวยๆด้วยพี่น้องเด้อโอ้ย สวยๆพี่น้องมาแล้วมาแล้วนึกว่าสิบ่คือแล้วมันนี่ ยางมาสีหาลังซื้อเงียบบ่คือ อ่ะหนูบนคนละเอ็ดขออนุญาต ปลดก่อนเด้อครับพี่น้องมาผู้เดียวฮ่าฮ่ามาแล้วมาแล้ว พี่น้องมีการอีกแล้วมีอาการอีกแล้วมาแล้วแมวล่า มาแล้วบึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บป่ายังน้อครับพี่น้อง มีอาการอ๋อคือแบบคือปลาดุกเดี๋ยวปะ โอ้ยปลาคอพี่น้อง อ้าวหมาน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  มาเร็วมาเร็วมาอีกแล้วหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดปาดชุบ เรียบร้อยใส่งามๆครับปลาไม้ปลาหน้าครับ ปลาธรรมชาติอุ้ย มาอีกแล้วตัวที่สองหมานหมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่คืออยู่ ปลาสวยๆด้วยครับพี่น้อง ปลาช่อนนาครับปลาธรรมชาติสวยๆครับใส่งามๆครับผม จัดไป มาแล้วครับตัวที่สองเดี๋ยวหนูวนเขาเหลียดเก็บเก็บกันด้วยครับผม ใส่สวยๆนะครับมันนี่ครับผม มาแล้วพี่น้องมีอาการครับ ว่าเป็นปลาลูกปลาขอนหมดแล้วครับ อ๋อเก็บเตรียมครับผม ปลาคอหน่อยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เอาเอา เก็บเตรียมครับ ไปเราลูกปลาคอมาเสียบใส่เบ็ดผมเนาะ <laughs> ครับผม <laughs> เดี๋ยวปลาคอหน่อยตัวหนึ่งครับผม ว่านั้นว่านั้นลูกปลาขอนหมดแล้วครับผม ครับขออนุญาตปลดกันด้วยครับพี่น้องครับผม <coughs> ครับผมพี่น้อง วันนี้มีโตครับแต่ว่าตายแล้วมั้งนี่ โอ้เอาเอายังไม่ตายพี่น้อง ยังมีฤทธิ์อยู่ยังมีฤทธิ์อยู่ไป มันมัน โอ้ยจนเหงาแล้วล่ะเดี๋ยวบางส่ง อ่ะปลาคอ เก็บเต็มเพิ่มครับผม อ่า ตัวน้อยๆ อยู่จนเหลืองยังสิดินอยู่ อ่ะหนูบน คนเล็ดขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ไอ้พี่น้อง ยามหอดหลังนี้ครับมีอาการครับ งองอครับมีงอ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 จุ่มน้ำปลาอย่างน้อคือปลาเอียนน้อนี่ให้จุ่มน้ำดีนอ โอ้ย โอ้ยเอียนพี่น้อง เห็นแล้ว ตัวบักใหญ่เลย อืม ว่าปลาเอียนหรือปลางูเนาะ โอ้ อาด พูดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออปลอดภัยครับผมเอียนเอียนครับพี่น้อง โมเมนงู เอา ไป ไปเรียบร้อยพี่น้องเอียนอีกแล้ว อืมผมก็ว่าอยู่ หน้าฝั่งนี้ มันขาดตลอดพี่น้อง ผมก็เลยสงสัยนะว่า ปลาย่างคือตัวใหญ่แท้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสายพี่อีเนาะครับ ที่เขาไปซีดเบ็ด โอ้ยเอียนครับพี่น้อง ที่เด็ดอีกแล้ว แปลว่าหน้านี้เอียนหลายนะครับพี่น้องเด้อ ไปขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับเดี๋ยวเอียนอีกแล้ว อ่ามาหลังนี่มีอาการนี่แหละครับพี่น้อง สิอยู่ไหวปะเนาะนอน ห้วย ไม่ติดเอียนอีกแล้ววะนี่ โอ้ยหน้านี่ มาแต่เอียนครับพี่น้อง จังไหนคือ ปลาบ่เห็น มีแต่เอียน ครั้งที่แล้วก็เอียน ครั้งนี้ก็เอียน ไปพี่น้องหมาอีกแล้วหมาเอียน โอ้ยพุ่นน่ะ นี่ตัวงามๆนะครับพี่น้อง มามานี่ เดี๋ยวสิได้เมนูเด็ดเดี๋ยวบอกพี่น้อง ว่าน่ะใส่ซ้ำกันเลยนี่ พี่น้องกันบ่นี่ครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง เอียนครับผม อ่ะนุ่งวนคอเลตขออนุญาตเก็บก่อนเลยครับ ใช่พี่น้องเอาหลังสุดท้ายแล้วครับ มานบ่เนาะ เอ้า คืองอเองเล็กจังสิ ปลายมุดน้ำพี่น้องก็เป็นสิมันคือหรอบ่ ห้อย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  ที่เด็ดหลังสุดท้ายรีบ่เนาะอยู่บ่เนาะเนาะ ลุ้นๆกันครับพี่น้องแป๊บนึง ขออนุญาตหา ห่วยคือสายอ่อนๆเนาะ เอาพี่โต โอ้ย เดี๋ยวว่าเอียนอีกแล้วเด้อครับ ปาดคำนั้นเอียนแล้วคือสิมานดูเถอะ เอาเอียนอีกแล้วพี่น้อง ปาดใส่บักเอียบเลยพันนี่ ปาดพี่น้อง ถือแต่เอียน สามตัวปาดแสดงว่าหน้านี่เอียนหลายแห้งเด้อพี่น้อง ปาด ใส่งามๆเลยโตซ้ำกัน พี่น้องได้เอียนสามตัวปะนี่ ปาด อุ้ยใส่เบ็ด ใหญ่ไปใหญ่ครับใหญ่หัวไม่โป้ผมก็แปลว่าใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ ปาดใส่งามๆเลยพี่น้อง ปาดพี่น้องอุ้ย ใส่เอียนอีกอะ หมานี่ดี สามตัวมาใส่เบ็ดป่าได้เอียนสามตัวเนาะพี่น้อง อือคักบัวพี่น้อง หลังสุดท้ายพร้อมโอ้ยใส่งามๆเลยพี่น้องหมาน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 มาแล้วคือแล้ว เจ้านี่ครับโอ้ เด็ดว่ะพี่น้องอือ ใส่งามๆเลยครับ โอ้ยล่ะ ได้เอียนสามตัวใส่งามๆครับพี่น้อง อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง ส่งท้ายด้วยเอียนตัวใหญ่ๆครับผม พี่น้องเบื้องแล้วถือใจมากอะอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้เด้อครับ พี่น้องเฮาที่เบื้องนี่เบื้องจบคลิปก็ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในที่การงานแหละ การงานการเงินนะครับวันนี้ปังๆวันที่สิบหกกันรวยรวยสุขคนนะครับรวยรวยรวย การงานราบรื่นก็ยังเอียนตัวนี้แหละครับผมครับผมสวัสดีสวีดัสครับผม